สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ สบายดีพี่น้องยามเช้าๆวันนี้ก็ สิไปเอาเพื่องมาให้งัวพี่น้องไปขอซื้อเพื่องนำเพิ่นเนาะ จักสี่หาก่อน สิมาให้งัวฝนตกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้โอ้ย ยามเช้าก็เลี้ยงงัวพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนนี่ก็ไปม่วนไปซื่นอาหารหมอลำพี่น้องเอ้ย ก็เอางัวออกเลี้ยงเป็นหวัดพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพงสิบ่ได้ไปเลี้ยงเนาะพี่น้อง สิผูกแล้วก็สิย้ายเอาในเดินแล้วก็สิเอาเพื่องมาให้พี่น้องบ่าวแพงก็สิขับรถไปเอาเพื่อง อยู่เฮือนหมู่และสิขอซื้อน้ำเพิ่นพี่น้อง ขอซื้อน้ำหมู่ เอามาให้ได้กินพอบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนเนาะมื้อนี้ อากาศฝนตก ฝนตกดีขนาดพี่น้องเอ้ยปีนี้ตกอยู่คู่มื้อซ้ำวะ สบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้อง เดี๋ยวแพงก็สิเอางัวน้อยเข้าคอกก่อนเนาะย่านมันไปกินข้าวอีก เช้านี้ก็งัวกินข้าวบ่แพงเบิดบักหลายพี่น้องเอ้ย งัวเพิ่นหลุดคอกออกมากินข้าวบ่แพง พี่น้องไล่งัวเข้าคอกไว้แล้วก็สิขับรถ วีโก้พี่น้องขับรถวีโก้ วีโก้ไปแก่เอาเพื่องวีโก้คอยาวของบ่แพงอะไรพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องสิไป ขับเอารถวีโก้บ่าวแพงก่อน สีเขียวอำลำเลยรถวีโก้บ่าวแพง เท่สุดในย่านนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิไปแก่เอาเพื่อง พาขอบกับ ขอบด้วยปลากระป๋องสามแม่ครัวพุ่นนะ ติดจักก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดจักรถวีโก้กันเด้อบาดนี้ รุ่นนี้ต้องใส่แขนสตาร์ทอย่างหนักเลยพี่น้องใส่กำลังหลายวีโก้รุ่นนี้ ไปพี่น้องไป รถวีโก้บ่าวแพง ไปฮอดกองเพื่องหมดเลยพี่น้อง วีโก้รุ่นนี้ เกียร์กระปุกพี่น้องวีโก้รุ่นนี้ใช้เกียร์กระปุก วีโก้เกียร์กระปุก พี่น้องเอ้ยก่อนสิเข้าเกียร์ได้ <laughs> หัวปักหัวขว่ำและวีโก้รุ่นนี้ ทางก็เปื้อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่นะ แต่ว่ารถ ทางนี้มันบ่ดี บ่ไปบ่ต้องไปโทษรถว่าบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนทางมันบ่ดีมันก็เฮ็ดรถให้รถเพไวหรือว่าเสียไว ไปเลยพี่น้อง โอ้ยขี้ดิน ปีหน้าบ่าวแพงสิเฮ็ดคอกเฟืองดีๆเนาะพี่น้องเนาะปั้นเอาเฟืองหลายๆเอาเข้าไว้ ปีนี้แหละพี่น้องเกี่ยวข้าวนี่เนาะปั้นเอาเฟืองไว้หลายๆสิบ่ได้ลำบาก ใช้ บังคับมือเอา วีโก้รุ่นนี้บ่ได้มีพวงมาลัยเด้พี่น้องใช้มือบังคับ โอ้ยเต้นเต้นแต่ละบาทนี่เฮ็ดให้เจ็บตับญ้อน ไปเอาเฟือง เต้นแต่ละบาทนี่เจ็บตับขนาดเลยพี่น้อง <laughs> รุ่นบ่มีล้อไอ้รุ่นบ่มีอันโช้คเนาะพี่น้องเนาะ วีโก้รุ่นนี้ บ่าวแพงก็มันอึดบ่องเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเอาเฟือง บรรเทาไปนำพี่น้องคันสิมีแต่เลี้ยงก็ย้านงัวบ่อิ่มพี่น้องบ่อิ่มหญ้าเนาะหญ้ามันน้อย ต้องเอาเฟืองมาแถมนำ ภาพสั่นภาพคอนแนวใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ วีโก้ของแท้เขาเจ้ามาแล้วพี่น้อง <laughs> วีโก้ของแท้เขาเจ้ามาแหละ ของบ่าวแพงนี่ของปลอมมันตัวนี้ <laughs> วีโก้ของ ของปลอมพี่น้อง บ่าวแพงขี่ของปลอมไปก่อนเนาะ ชาติหน้าพู้นแหละคันสิได้นำเขาก็ได้ ชาตินี้บ่าวแพงบ่หวังเลยแหละ คอยสะลอโตสะลอโตสะลอโต เปลี่ยนเกียร์พี่น้องอืมเกียร์กระปุก พึกพึกเกียร์หนึ่ง จึก อ่า แล้วก็เอาเบรกมือขึ้นแล้วก็ไปได้พี่น้องเบรกมือเนาะ คอยไปโอ้ยฝนลิ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปฮอดบ่แพงจุดให้เบิ่งอีกเนาะสตาร์ทไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้องดับเครื่องก่อน เรียบร้อยเพิ่นมีโกดังเก็บเฟืองเนาะพี่น้อง แต่บ่แพงบ่มี เพิ่นสิมีเครื่องอัดเฟืองอีกพี่น้อง เครื่องอัดแล้วก็เพิ่นก็มีรถปั่นข้าวนำพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลี้ยงงัวนำ งัวใหญ่งัวพันธุ์เนาะพี่น้องพันธุ์เนื้อล่ะ สบายพี่น้องพวก เอาเฟืองให้กิน อ้าตัว ฟาร์มงัวเพิ่น นี่ก็สงสัยมาเอาเฟืองพี่น้อง เพิ่นก็มีโรงสีข้าวอีกเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างของเพิ่น นี่ก็สงสัยมาซื้อเฟือง เพิ่นกำลังบดหญ้าพี่น้องบดหญ้าให้งัวเนาะมีเครื่องบดหญ้าบดหญ้า มีโรงสีข้าว สบายพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ สงสัยบดหญ้าให้งัวพี่น้อง บดหญ้าให้งัว เกี่ยวมาแล้วก็มาตัดพี่น้อง เครื่องบดหญ้า ตัดเลย สบายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ยัดเข่ายัดเข่าเลยผม เพิ่นเลี้ยงหลายอย่างพี่น้องเอ้ยไก่กา ไก่งัวควายเลี้ยงเบิดเลยเนาะงัวพันธุ์ ของเพิ่นพี่น้องเจ้าของเพืองเพิ่น เจ้าของฟาร์มงัว เลี้ยงเบิดซุอย่างพี่น้องเอ้ยไก่ไก่ไก่ตีไก่ไก่แจ้ งัว ฮะ
ครบสูตร
ครบสูตรเลี้ยงต่อเลี้ยงแทน
ถามยังมีเบิด
ถามยังมีเบิดพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นน่ะปลูกหญ้าปุ้ยจังว่า
บ่มีแต่แขเด้อ
บ่มีแต่แข
แขกับไดโนเสาร์
บ่มีแต่แขกับไดโนเสาร์บ่าวสันบ้านพักหวยนี่ <laughs> ฮาว่าได้ยินข่าวว่าสิขายรถสีขาวบ่
แม่น
เป็นหยังบ่มีคน
มันบ่มีคนบ่มีผู้มาซอย
มีผู้มาซอยเพิ่นสิขายพี่น้องรถสีขาวเพิ่น
ยากผู้เดียว
ยากอ้ายเพิ่นก็ ไปเอาเมียแล้วเนาะบ่ค่อยได้มาทั้งเมียก็บ่มีคนเบาเศษ หมู่บ่แพงอะพี่น้องมีแต่หมู่กัน ทิ่มเข้าในรถนะเฮ้ย ได้สี่ก้อนพี่น้อง สี่ก้อนนี่โอ้ยได้บักหลายมื้อพี่น้องมันเป็นเพื่องอัด ไปบ่แพงก็สิขวะให้เลย งัวบ่แพงมักกินเพื่อง โคนงัวเพิ่น ควายก็เลี้ยงงัวก็เลี้ยง เรียบร้อยเมื่อแบบนี้เลยบ่ต้องจัดดอกบ่ตกดอกเนาะ
โอ้ย
<laughs>
บ่ตกดอก
เมื่อก่อนพี่น้องบ่แพงกันยันงัวหลักออกจากหัวไปกินข้าว เมื่อก็สิขวะให้ไปพี่น้องเจอกัน หลังจากได้มาแล้วพี่น้อง โอ้ยกินอย่างแซ่บอย่างนัวเลยพี่น้องเอ้ยหมักแห้ง ไปไปเลี้ยงงัวหน่อย เดี๋ยวผมไปหางัวหน่อย เหมียวบ่าวแพง เหมียวคูณพี่น้องเอ้ยเหมียวนี่ เหมียวนำโศก กินอย่างแซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงคันไปเลี้ยงมีแต่หญ้ากะยันงัว บ่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะยันหิว ก็เอาเพื่องเสริมเพราะว่างัวบ่แพงมักกินเพื่อง อยู่พี้อาจสิแพงกว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะก้อนละยี่สิบบาทฝั่งนั้นฝั่งนี้ก้อนละห้าสิบบาทพี่น้อง ต่างกันราคา แต่ ยามจำเป็นก็ต้องได้ซื้อแหละพี่น้องมีพิมีเฟืองก็ดีอย่างหนึ่งเนาะยามบ่าวแพงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดไปนำทีมงาน ป้าเมาสาวแพงก็สิง่ายแนวหนึ่งพี่น้องให้กินเฟืองอยู่บ้านเนาะ ถ้ามีงานแจกผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนมาไปแจกนั่นแจกนี่ ก็สิได้มีเวลาไปนำทีมงานแหน่ แซ่บแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งเพิ่นกิน คืนนี้บ่าวแพงกับ ไปหน้าฮ้านหมอลำมาม่วนกุ๊บพี่น้อง มากะตีสองพี่น้องมานอนแป๊บหนึ่งก็แจ้งมากะตื่นมาก็เลี้ยงงัว มักแฮง อืมอย่าญาดกันชนกัน เอาพี่น้องมาฮอดนี้ทางบ่าวแพงก็สิขออำลาพาจาก ปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝากกดติดตามแล้วก็กด เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเดี๋ยวสิ่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ ให้บ่าวแพงมีรายได้แน่เนาะช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาเงินหาคำ เป็นจ่าเลี้ยงงัว <laughs> สบายดีสบายดีพี่น้องมีแต่รายจ่ายพี่น้องเอ้ยบ่มีรายได้ ได้แน่จะมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือมาเนาะคืออย่าง เอื้อยฮักเพิ่นก็ให้บ่าวแพงตลอดอยู่ก็ขอขอบมกขอบใจขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขแล้วก็ความเจริญเบิดสุขุสุคนพี่น้อง